มีเงินเหลือแต่ไม่รู้ว่าเติม Robux ร้านไหนกันใช่ไหมครับ ผมขอแนะนำร้าน Reaper X Shop นะครับผมบริการเติม Robux ราคาถูกและ rate สูงนะครับผมด้วยระบบ ID บวก pass ที่เติมเร็วมากๆ ระบบหน้าเว็บไซต์ที่มีความทันสมัย รวดเร็ว น่าใช้ เพียง 1 สมัครสมาชิก 2 เติมเงินเข้าระบบ 3 เลือกซื้อสินค้าได้ตามใจชอบเลยครับผม อย่าลืมแวะมาใช้บริการกันเยอะๆนะครับ test test สวัสดีคนด้วยนะครับผม GAz0K นะครับคลิปนี้ก็มาอยู่กับเกม Demon Blox กันอีกแล้วนะครับซึ่งคลิปนี้เนี่ยเราก็จะพูดถึงอสูรกันนะครับว่า เราจะเป็นอสูรเนี่ยเราต้องทำยังไงบ้างนะครับผมมันมีเงื่อนไขอะไรบ้าง แล้วก็จะมารีวิวพลังอสูรที่มีอยู่หนึ่งเดียวตอนนี้เลยก็คือพลังบอลหรือว่า Tamari นั่นเองนะครับผม แบบนี้เลยนะฮะโอเคงั้นเราเดี๋ยวมาพูดกันดีกว่าว่าครับผมว่าวิธีการเป็นอสูรเราต้องทำยังไงบ้างนะครับผมประเด็นนะผมขอปิดเสียงเกมก่อนมันดังนะครับโอเค ซึ่งอันดับแรกเลยคือมันจะมีเงื่อนไขอยู่นะครับผมคือเราเนี่ยจะต้องมีเลเวลที่ 35 ขึ้นไปนะครับผมแล้วก็ 2 ก็คือต้องมีเงิน 5,000 เยนในเกมนะครับผมแล้วก็ 3 ก็คือจะต้อง เสี่ยงดวงนะครับผมว่าเราจะติดหรือไม่ติดนะครับผมมันจะเริ่มต้นที่ 70% นะครับผมก็คือโอกาสติด 70 โอกาสพลาด 30 นะครับผมโอเคนะครับแล้วก็สมมติถ้าเราติดหรือไม่ติดเนี่ยเวลเรานะครับผมจะลดลงไป 20 ด้วยนะครับผมโอเคนะครับ โอเคนะครับผมแล้วเราเนี่ยจะไปเปลี่ยนที่ไหนเปลี่ยนได้ยังไงนะครับผมอันดับแรกเลยคือเราต้องหามูซันนะครับซึ่งมูซันนะครับผมมันจะเกิดอยู่สุ่มเกิดอยู่ประมาณ 2 ที่เป็นหลักนะครับผมหนึ่งก็คือถ้ำสีแดงที่ใกล้ๆเมืองหิมะนะครับผม2ก็คือ ถ้ำที่มันถ้ำเป็นเมืองนะครับผมที่จุดซื้อดาบมันเองนะครับผมเป็นถ้ำเป็นเมืองถ้ำนะครับผมโอเค2จุดนี้นะครับส่วนมันยืนตำแหน่งไหนก็ลองไปเดินหากันดูนะครับผมโอเคนะ โอเคเดี๋ยวเราจะพาไปตรงถ้ำแดงที่ใกล้เมืองหิมะก่อนแล้วกันนะครับผมก็เดินมาตรงนี้นะครับ ตรง NPC รีปานตรงนี้นะครับผมก็เดินออกไปเรื่อยๆเลยนะครับ พอเดินมาเรื่อยๆนะครับผมก็จะออกจากตัวเมืองหิมะใช่ไหมครับแล้วก็ด้านขวาตรงนี้จะมีเนินเขาอยู่ก็วิ่งไปตามเนินเขาตรงนี้เลยนะครับผม ซึ่งผมบอกกันนะว่ามุซันเนี่ยมันจะสุ่มเกิดนะครับผมตอนค่ำเท่านั้นนะครับผมตอนค่ำในเกมนะครับเพราะงั้นเนี่ยต้องรอตอนค่ำก่อนแล้วค่อยมานะครับผมมันจะเกิดนั่นเองนะครับไม่เกิดตรงถ้ำแดงก็เกิดตรงถ้ำซื้อดาบนะครับผมโอเคนะแล้วก็เดินมาด้านขวานะครับผมหลังจากที่เราเดินมาตรงภูเขาตรงนี้ไหมเดินมาริมขวาตรงนี้นะครับผมจะมีถ้ำอยู่ข้างล่างตรงนี้นะครับผมก็ทำการวิ่งไปเลยนะครับ พอเราวิ่งลงมาเรื่อยๆเนี่ยจะสังเกตว่ามันจะมีถ้ำสีแดงอยู่นะครับผมประเด็นนะผมขอวิ่งก่อน ตรงนี้นะครับผมมันจะเป็นถ้ำสีแดงตรงนี้นะครับซึ่งตอนกลางคืนมันจะมีพวก demon หรือว่าอสูรเกิดด้วยนะครับผม โอเคนะก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็มุซันเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายตกใจเนี่ยขึ้นบนหัวเป็นสีแดงนะครับผมจะสังเกตได้ค่อนข้างชัดเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับผม อันนี้คือมันเกิดไปแล้วรอบหนึ่งนะครับผมเนี่ยมันเกิดก็คือจะเป็นเครื่องหมายแบบนี้นะครับผมจริงๆเนี่ยมุซันมันจะยืนตรงนี้นะครับ หรือว่าบางทีเนี่ยมันก็จะไปเกิดสุดถ้ำตรงนี้เลยก็มีนะครับผมลองเดินดูนะ ประมาณนี้นะครับผมสำหรับถ้ำแดงนะครับ โอเคนะครับผมคือเกิดไอ้ตรงหัวมุมก่อนเลี้ยวแล้วก็เกิดประมาณตรงนี้อีกที่หนึ่งนะครับผมมันจะสุ่มเกิดในแต่ละคืนนะครับ1ครั้งเท่านั้นนะครับผม โอเคนะแล้วก็จุดต่อไปนะครับผมเป็นเมืองเขาเรียกเมืองอะไรนะเมืองซื้อดาบนะครับผมหรือว่าเมืองถ้ำนะครับวิธีไปคือเราก็เดินมาที่เมืองที่2นะครับผมแล้วก็มันจะมีทางเดินต่ออยู่ทางหน้าเมืองนะครับผม ทางหน้าเมืองนะครับผมมันจะมีทางไปต่อเลยนะตรงนี้นะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆเลยนะครับผมงั้นเดี๋ยวผมขอแบบเพิ่ม speed ก่อนแล้วกันนะครับผมไปเจอกันหน้าเมืองถ้ำนะครับ โอเคครับผมก็เรามาถึงเมืองถ้ำแล้วนะครับซึ่งเมืองถ้ำนะครับผมที่ผมไปดูคลิปแล้วก็ได้ข้อมูลจากน้องใน Discord มานะครับผมคือมันจะเกิดอยู่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับผมเมืองถ้ำจุดแรกนะครับผมที่ผมมาเจอด้วยตัวเองเลยคือข้างบนนี้นะครับ แล้วก็ปีนไปนะครับผม กดกระโดดแล้วก็ control นะครับผมเพื่อเป็นการปีนนะครับ โอเคพอเราขึ้นมาตรงนี้นะครับผมมุซันมันจะเกิดประมาณตรงนี้นะครับนี่นะครับมันยืนอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมจุดแรกแล้วก็รู้สึกว่าจุดต่อไปก็คือเป็นทางหลังเมืองนะครับผมก็คือแบบว่าสุดเมืองนะครับผมประมาณ ตรงนี้นะครับผมเนี่ยตรงนี้นะฮะแล้วก็ ตรงนี้แล้วมั้งที่น้องเขาถ่ายคลิปมาให้ดูนะครับ แล้วก็ถ้าไม่มีก็มาเดินดูประมาณซอกตรงนี้ก็ได้นะครับผมเนี่ยซอกหลังตรงนี้นะครับ ก็คือพยายามซอกแบบสุดเมืองนะครับผมลองเดินมาดูนะครับโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับ จุดเกิดมุซันนะครับผมซึ่งย้ำอีกครั้งนึงก็คือ มันจะมีโอกาสติดอยู่นะครับผมก็คือเริ่มต้นที่70นะครับผมถ้าเราพลาดหรือว่าติดเนี่ยเวลเราจะลดไป20นะครับผมไม่ว่าติดหรือว่าไม่ติดเนี่ยมันคือลดไปแล้ว20นะครับผมก็คือถ้าไม่ติดเนี่ยคือเวลลดไป20ก็คือเสียเวลฟรีนะครับผมส่วนถ้าติดก็คือเราจะได้เลือดอสูรมาแต่ว่าเราเนี่ย จะเวลลดเช่นกันนะครับผม โอเคนะครับผมแล้วก็อย่างนึงก็คือที่ลืมบอกไปเลยก็คืออสูรนะครับผม ไม่สามารถวิ่งกลางแดดได้นะครับผมจะต้องวิ่งตามเงาต้นไม้เอานะครับในตอนช่วงเช้าในเกมนะครับผมโอเคนะเนี่ยสมมติว่าเป็นเงาใช่ไหมสมมติว่าอยู่ตรงเงานะครับผมมันจะไหม้แต่ว่าถ้าเราอยู่ในเงา มันจะไม่ไหม้แบบนี้นะครับผมซึ่งการฟาร์มมันก็ถือว่าไม่ได้ยากนะเพราะว่าช่วงเลเวลการฟาร์มเนี่ยมันก็มีแบบว่าเป็นเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นเหมือนเงาต้นไม้บังอยู่แล้วนะครับผมนะมันก็สามารถฟาร์มได้เรื่อยๆนะครับผมจะมีบางจุดที่แบบโดนนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ การเปลี่ยนเป็นอสูรนะครับผม แล้วก็อสูรนะครับผมก็คือจะใช้ค่า stat strength นะครับผมมันจะเขียนอยู่เลยนะครับผมว่า Insane Fit Damage and Demon Art Damage นะครับผมก็คือเราจะต้อง up strength นั่นเองนะครับผมสำหรับคนที่ เล่นอสูรแล้วอยากแรงๆนะครับผมโอเคตามนี้นะครับ โอเคเรามาพูดถึงDemon Art หรือว่าเลือดอสูร Tamari ไม่อ่านว่า Tamari หรือเปล่าแต่ผมเรียกว่าบอลแล้วกันนะครับเลือดอสูรบอลนะครับผมจะมีทั้งหมดเนี่ย4 skill ในตอนนี้นะครับผมซึ่ง skill 1ก็คือ E R Z เนี่ยเป็น skill โจมตีนะครับผมส่วน skill X เป็น skill buff นะครับผมหรือว่า skill เพิ่มแขนนั่นเองนะครับผมซึ่งการเพิ่มแขนนะครับผมจะเพิ่มจำนวนบอลที่เราปาออกไปนะครับผมสมมติว่า skill 1เนี่ย มันมี2บอลใช่ไหมแต่ว่าถ้ามันไม่มีแขนหรือว่าไม่ได้ใช้ skill Six Arm เนี่ยจะเป็น1บอลนะครับซึ่ง skill ของ Demon Art อสูรบอลเนี่ยมันจะค่อนข้างไกลมากเดี๋ยวผมจะเล็งตัวไกลๆให้ดูนะครับแล้วก็ skill ไป สังเกตว่ามันเด้งโดนไกลมากๆนะครับผม skill ไอเลือดอสูรนี้นะครับข้อดีมันเลยก็คือสามารถปาได้แบบว่าทั้งแนวตั้งแนวนอนเลยนะครับผมถ้าแบบศัตรูอยู่ข้างบนใช่ไหมก็เล็งข้างบนแล้วก็ปาได้แบบนี้เลยนะครับ มันจะแบบค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นพอสมควรนะ Demon Art ต่างกับปานบางปานนะครับผมที่แบบว่าใช้ได้แค่พื้นราบหรือใช้ได้แค่แนวตรงเท่านั้นนะครับผมมันก็ค่อนข้างโอเคเลยนะนี่คือ skill หนึ่งนะครับผมเป็นการปาบอลไปแบบนี้นะครับ กดค้างเพื่อเล็งได้นะครับผมหรือว่าจะกดปล่อยก็ได้นะครับโอเคนะแล้วก็ที่ต่อมานะ skill R นะครับผมเป็น skill ปาบอลเช่นกันนะครับผมแต่ว่า skill ปาบอลเนี่ยมันจะเป็น4นะครับผมก็คือเพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มจำนวนฮิตด้วยนะครับผมเป็น4ลูกนะครับถ้าแบบ ไม่มี ไม่มี skill Six Arm รู้สึกว่าจะเป็น2นะครับผมก็คือเป็นปาเหมือนกันนะครับ ประมาณนี้นะครับสังเกตว่าชุดเดียวเนี่ยตายเลยนะครับผมก็ค่อนข้างที่จะฟาร์มง่ายอยู่นะครับ โอเคนะแล้วก็อีกอย่างนึงคืออสูรเนี่ยมันไม่ต้องซุดลมหายใจครับผมคือแค่ skill cooldown เสร็จเนี่ยก็สามารถใช้ได้ต่อเลยนะครับแล้วก็ skill ต่อมาเป็น skill Z นะครับผม skill นี้นะครับผมเป็น5ลูกเลยนะครับซึ่งนี้มันจะมีแอนิเมชันการปาอยู่นะครับผมแบบว่าแบบ แอนิเมชันแบบว่าตัวละครเราขยับแบบว่าแปลกๆจากท่า E กับท่า R นะครับ ประมาณนี้นะครับผม ถามว่า skill ของไอบอลเนี่ยมันโกงไหมส่วนตัวคิดว่ามันก็ยังไม่โกงมากเลยว่ามันได้ในเรื่องของระยะแล้วก็การยืดหยุ่นในการโจมตีนะครับผมก็คือสามารถโจมตีได้ทั้งข้างบนข้างล่างซ้ายขวารอบๆตัวเลยนะครับผมแต่ว่าพวก hitbox หรือว่าระยะของ skill เนี่ยมันก็ค่อนข้างจะ จำกัดหรือว่าแคบมันเองนะครับผมถ้าผมเนี่ยปาประมาณตรงนี้ใช่ไหม มันก็โดนแต่แบบมันก็แบบไม่ได้ใหญ่มากนะครับผมเนี่ย แต่ว่าอีกอย่างนึงก็คือเวลาเรากดใช้เนี่ยมันจะต้องอยู่นิ่งๆสักพักหนึ่งอาจจะเป็นเป้านิ่งได้นะครับผมเนี่ยเวลาเราปาใกล้ๆมาเนี่ย แต่มันก็ไม่โดนแล้วนะครับผม hitbox มันค่อนข้างจะ เล็กเลยนะครับผมแต่โดยรวมแล้วผมคิดว่าค่อนข้างโอเคนะในการฟาร์มแล้วก็การต่อสู้ในระยะไกลๆนะครับผมเพราะว่าส่วนใหญ่นักล่าอสูรเนี่ย skill เขาก็ไม่ได้ไกลมากขนาดนั้นนะครับผมเช่นแบบ skill ของปานวลีที่ผมได้ใช้อยู่เนี่ยมันก็ไม่ได้ไกลมากเลยนะครับมี skill C ที่มันเป็นการกระโดดจ้ำเท่านั้นนะครับผมแต่ว่าเนี่ยแค่เราแบบเล็งแล้วก็ปา คือค่อนข้างโกงเลยนะครับผมแล้วพอเราเป็น Six Arm เนี่ยแบบว่าถ้า stamina เราไม่หมดเนี่ยคือมันจะหมดนะ คือแบบสมมติผมวิ่งนะผมวิ่งแล้วก็กลิ้งไปเรื่อยๆนะครับ คือต้อง stamina หมดเท่านั้นนะครับผมมันถึงจะหายไปนะไอ Six Arm อ่ะคือถ้าเราใช้ skill ใช่ไหมแล้วเราแบบว่ายืนเรื่อยๆเนี่ยไม่ได้วิ่งไม่ได้กลิ้งอะไรมากมายเนี่ยมันก็ไม่หายนะครับผม เดี๋ยวผมจะพยายามใช้ stamina หมดนะ นี่นะครับผมพอ stamina หมดมันก็จะกลับเป็นสองมือเหมือนเดิมนะครับผมโอเคประมาณนี้นะครับผมสำหรับวิธีการเปลี่ยนเป็นอสูรนะครับผมแล้วก็มารีวิวคร่าวๆเกี่ยวกับ skill เอ้ยไม่ใช่ skill ดิ Demon Art Tamari หรือว่า เลือดอสูรบอลนั่นเองนะครับผมในอนาคตรู้สึกว่าจะเพิ่มหนองน้ำแล้วก็อากาศะเข้ามาในอนาคตอย่างแน่นอนนะครับผมเพราะงั้นเนี่ยก็เลยตามเกม Demon Blox ได้เลยนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับถ้าได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ช่องGAz0K ด้วยแล้วกันนะครับผมงั้นผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ